มาแล้วครับมาแล้วครับฝนมาแล้วครับดำปีมาแล้วครับดำปีมาเลยฝนมาแล้ว ตอนนี้ดูสภาพท้องฟ้าก็ ดำปีเลยครับสงสัยมาหนักมากหนักมากครับ น่าจะหนักมากวันนี้ ดูท้องฟ้าแล้วโอ้โหดำ ดำมากเลยครับดูท้องฟ้าแล้ว ฝนก็ กำลังมาครับมาอย่างแรงเลยครับเสียงเสียงของฝนกำลังมาอย่างแรงเลย ตกแน่ครับไม่รอดไม่รอดวันนี้วันนี้ไม่รอดแน่ตกตกแน่ลมก็มีลมมาแล้วลมเริ่มมาแล้ว ลมก็เริ่มมาแล้วลมเริ่มแล้วเริ่มพัดเริ่มไปมาแล้ว มาแล้วไม่รอดไม่รอดวันนี้ไม่รอด ไม่ตกไม่ได้แล้ววันนี้ต้องตกเพราะร้อนมาหลายวันแล้ว วันนี้ต้องตกต้องตก วันนี้ตกไม่รอดยังไงก็ไม่รอดฝนวันนี้ ลมก็แรงด้วยลมก็เริ่มมาแล้ว ดูใบไม้ต้นไม้ พัดกระหน่ำแล้วเริ่มกระหน่ำกระหน่ำมาแล้วลมแรงมาก ท้องฟ้าก็ดำก็ดำมามาแล้ว ต้นไม้อะไรก็พัด กันเข้ามาครับดูครับดูดูที่เป็นช่องขาวๆครับครับ มาแล้วครับมา มาอย่างแรง ลมแรงครับตอนนี้ลมแรงมาก ลมแรงมาก ดีจริงๆครับปีนี้ดีจริงๆเลย วันนี้รู้สึกว่าฝนดีดีมากวันนี้ ทั้งลมทั้งฝนแล้วดูครับลมมาต้นไม้ต้นไม้พัด กระหน่ำแล้ว ตกมาชาวนาก็ได้ทำนากันละในปีนี้ สบายสบายกันละ น้ำก็เยอะเลยมองไปที่ทุ่งนาน้ำก็เยอะ น้ำเยอะมากเลย ท้องฟ้าครับดูท้องฟ้าครับดูดูท้องฟ้าครับ สภาพท้องฟ้าครับดูครับ ดำทำมึนมาเลยครับดำทำมึนมาไกลเลย แบบนี้ไม่รอดไม่รอดแบบนี้ ตกอย่างนี้เรื่อยๆไม่ท่วมก็ให้มันรู้ไปครับ ดูเสียงครับดูเสียงครับ ดูเสียงมาเหมือนหาฝนเลยครับ ลมครับลมด้วยครับลมลมแรงด้วยครับ ลมเริ่มมาแล้วครับลมก็เริ่มมา ฟ้าก็ดำช่วง เริ่มตกแล้วครับตกก็มีไม่ตกก็มีครับ มองดูแล้ว ดีจริงๆครับปีนี้ดีจริงๆฝนฝน ดีจริงเลยปีนี้ ชาวนาดีใจดีใจมากเลยฝนมาอย่างนี้ ได้ทำไร่ทำนากัน ดูครับดูครับช่วงนี้ยิ่งดำนะครับต้นปลายไม้ครับ ไม้ดำ เด่นมาเลย นี่ครับฝนนะครับนี่ก็ ลงเข้ามาเดี๋ยวก็ลงมาเยอะ ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้ลงแล้วนะครับช่วงนี้ลงแล้วที่ว่าขาว ขาวมานะครับตกแล้วครับครับลงมาแล้ว ตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ดีครับน้ำจะได้มีในทุ่งนาครับน้ำเยอะน้ำเยอะเลย นี่ครับเสียงฟ้าร้องกันเลย นี่ครับช่วงนี้ยังดำอยู่เลยครับ ท้องฟ้าเรายังดำทั้งมึนเลยครับ ตกก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ถ้าสภาพมาอย่างนี้แรงด้วยครับ ท้องฟ้าก็เมฆดำหมดแล้วเริ่มแดง เมฆดำ เมฆก็ดำลมลมก็แรงครับลมก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วครับลมก็เริ่มแรงแล้วปลายไม้ครับ ปลายไม้เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น ตกหนักแน่ตกหนักแน่ตกหนักแน่ แค่ดูต้นยังไม่ตกนะครับถ้าตกนี่หนักแน่หนักแน่ นู่นเห็นไหมครับท้องฟ้า ดำ ดำมาแล้วครับดำทั้งมึนเลยครับดำ ท้องฟ้า